สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องชีวิตบ้านๆของแม่เปอเปอร์ ฝากติดตามช่องชีวิตบ้านๆของแม่เปอเปอร์ในเด้อค่ะ จะได้แนวทางดีๆเนาะค่ะ ฮานอยนี่เข้าตลอด เข้าทุกมื้อเนาะค่ะ ถ้าไผได้เบิ่งช่องชีวิตบ้านๆเนี่ยก็จะมีเงินทุกมื้อเนาะค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ มื้อนี้ก็จะมาให้แนวทางออมสินรัฐบาลเนาะค่ะ มาให้เร็วแน่เนาะค่ะ เพราะว่ารัฐบาล ฝากติดตามเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องชีวิตบ้านๆช่องน้อยๆช่องนี้ ไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ จะได้เฮ็ดแนวทางต่อไปเนาะค่ะ มื้อวานนี้ถ้าไผได้เบิ่งแนวทางเนาะค่ะ เข้าสามโตแตกเลยเนาะค่ะ สามรอบเลยเนาะค่ะ มื้อวานนี้มาเล่น้อยเนาะค่ะ ฮานอยนี่จะเข้าทุกมื้อเนาะค่ะ บ่เคยหลุดเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ